อันนี้ไม่ต้องถ่ายใช่ไหมเอาอันนี้ครับ
เอานี้เลยแจ็คไปไหนแล้วอ่ะ
แจ็คไปรัวแล้วมั้ง
โอเค นี่แจ็คอยู่ข้างหลัง มา
อันนี้ไลฟ์อันนี้ไลฟ์แจ็คยิงได้เลยนะนี่ไลฟ์สด
ยิงได้เลยอันนี้ไลฟ์สด ทุกคนจุ๋มจะบอกว่าวันนี้นะคะจุ๋มถึงที่วัดพ่อแชกงเรียบร้อยแล้วแล้วอย่างที่บอกอ่ะมันจะต้องมี คิว อาร์ code ที่เป็นสีน้ำเงินก่อน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูของดี อันนี้นะคะให้ดูราคา พี่ฟุกเห็นราคาไหมใครที่อยากได้นะทักไปหาน้องนาได้เลยเพราะเดี๋ยวจุ๋มจะเอาไปนะคะห้าสิบ เลทละเหรียญละห้าบาท
ห้าบาทกลมๆห้าบาทเลย
เท่าไหร่
ห้าห้ายี่ห้าสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทราคาวัดใครจะเอาแคปหน้าจอไปหาน้องนาเลย อันนี้ก็ห้าสิบให้ดูราคาก่อน นี้หกสิบแต่อันนี้เขาติดห้าสิบแล้วก็คิดราคาห้าสิบแล้วกันนะ
เขาน่าจะติดผิดแหละ
อ่าอันนี้ก็ห้าสิบก็เหมือนกันสองร้อยห้าสิบถ้าใครจะเอาก็แคปไปหาน้องนาว่าจะวันนี้หรือจะวันนี้อ่ะแคปเลยพี่ฟุ๊กบอกราคา
อ่า บอกไปเลย อันนี้สองร้อยห้าสิบนะครับ
ราคาเท่าที่นี่นะคะไม่ได้บวกนะ
อ่าห้าสิบเหรียญเอาห้าคูณเข้าไปห้าสิบเหรียญคือเอาห้าคูณเข้าไปนะครับ
อ่าแล้วก็อันนี้
อ่า อันนี้ก็ห้าสิบเหรียญนะครับแล้วก็เอาราคาห้าบาทคูณเข้าไป
สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบของแท้จากวัดแล้วเดี๋ยววันนี้จะทำพิธีสวดใหญ่ด้วย มา แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะจุดธูป ใหญ่สุด
พาเข้าไปดูได้ไหม
แต่ก่อนเนี้ยธูปอ่ะใหญ่อ่ะมันคือหนึ่งสองแปดแปด
อ่า อ่าฮะ
แต่วันเนี้ย จุ่มเอาวันนี้ค่ะ เอาวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แจ๊คแต่ก่อนเราจุดไซส์นี้หรือไซส์นี้
就冇依冇淨係香咯，一二二八，
จุดแค่นี้ใช่ไหม
再加一三八，
แม่
三一六六。เดี๋ยวเอ่อจะให้เข้ามาพร้อมกันเดี๋ยวเราจุดพร้อมกันแล้วให้ลูกค้าช่วยกันจุดดีไหม
น่าจะจุดใหญ่ทุกคนเลย
พี่ ใหญ่ไหม พี่พี่แนะนำว่า เอามารวมลงกันไม่ดีกว่าเหรอเขาไม่มีเงินสดกันนะ
น่าจะใหญ่ทุกคนเลยเอาอย่างนี้
พี่ก็ไม่มีเงินสดมานะ
มีหนูมี
เอามารวมกันตรงนี้ให้ให้เอาออกด้วยกันดีกว่าไหม
ได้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 
ก็ เอ่อเจแท่งหนึ่งถือคนละแท่งไปเลยบ้านละแท่งอ่ะดีไหม
ได้ ได้ค่ะก็เดี๋ยวจุกจุกแม่นกเจเอาแท่ง
แต่
อ่า
นี้แล้วก็เดี๋ยวของใหม่กับเบสให้เอาวันนู้นก็ได้ง่ายดี
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึงเพราะว่าพี่ไม่มีเงินสดมาเพราะว่าเขาจะเข้าโอนเข้าบัญชีพี่
ได้ ได้ ได้
ก่อสร้างเลยจวดอ่ะ
สวัสดีค่ะสรุปว่าเป็นแท่งนี้
อาใจในป้อง
เป็น
ราคาคือราคานี้นะ
後邊咧，你後邊啊，
เป็นเด็กสร้างใช่ไหม
เป็นเด็กสร้างแก๊งเด็กสร้างเอาคนละอันเพราะว่าในสายบุญทำมาไง
你
ซึ่ง
โอเค
你你攞
ทรมาก็ไม่ถึงยอดนี้อยู่แล้วอันนี้เท่าไหร่พี่ปุ๊กตีเป็นเงินไทยให้หน่อย
โอเค เอ่อหมื่นประมาณเกือบสองหมื่นนะครับ
เกือบสองหมื่น
เกือบสองหมื่นโดยประมาณ
จุดธูปซึ่งทุกครั้งที่เรามาเนี่ยเราจุดธูปใหญ่กันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ฟุ๊กพาไปขอพรระหว่างที่จุ๋มถ่ายรูป
พาพาพาไปขอพร
ดูนะคะ
ดูบรรยากาศไปก่อนก็ได้
ดูบรรยากาศก่อน
อ่า
ไอ้จุ๋มเนี่ยกระเป๋าแล้ว 你啲走咧。
ในล่างกระเป๋าแปดแปด
เอาซอยเหรอเอาซอยเหรอ ก็ที่สาว ไปพี่น่ะจุ๋ม จุ๋มไปพี่
係你哋嗰座要隔離定係點啊？
จุ๋มจุ๋มวางไว้ตรงไหน
อะไรอะ
จุ๋มวางไอ้นั่นไว้ตรงไหน
อะไรอะ
จุ๋มวางไอ้นั่นไว้ตรงไหนเออเหล้าอ่ะ
เราอะ เบาะหน้าเลยกล่องพัสดุบ้านเราเลยครับ
กล่องอะไรอ่ะ
กล่องพัสดุสีน้ำตาลบ้านเราอ่ะกระเป๋าจุ่มสีม่วงทับอยู่
อ๋อ อะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวพี่วิ่งขึ้นไปนี่ก่อน
ได้กล่องแปดเจ็ดทับหนึ่งแปดแม่
กล่องพัสดุบ้านเราอ่ะเขียนฟ้าใจอ่ะแม่
ตั้งตั้งตั้ง而家我上去攞，而家上去攞。
และเดี๋ยวนะคะ เราก็จะต้องพาทุกคนไหว้ฟ้าดิน จะบอกว่าเดี๋ยวจุ๋มจะพาทุกคนนะคะไหว้ฟ้าดินไหว้ขอพร นะคะไหว้ฟ้าดินไหว้ขอพร เดี๋ยวรอพิธีนะคะ ไปพร้อมๆกันนะ
อ่ะ มีคนเพิ่งมาใหม่ถามว่าที่นี่ที่ไหนจ๊ะ
วัดแชกงค่ะ อยู่ที่ฮ่องกงค่ะ ซึ่งใครที่บอกว่าอยากได้เรื่องของอำนาจเรื่องธุรกิจเรื่องของการค้าแนะนำให้มาที่นี่ เดี๋ยวเราจะเช่าแผ่นทองนะคะ กับพวงกุญแจเดี๋ยวให้พี่ปุ๊กพาไปดูชิ้นละสองร้อยห้าสิบใครที่อยากได้ทักไปหาน้องนาเลย ระหว่างถึงถ่ายรูป
นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะหกสิบเหรียญนะ แต่ว่าจุ่มคิดห้าสิบเพราะว่าป้ายราคาเขาติดไปห้าสิบเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับแผ่นทองห้าสิบออกวัดเลยนะห้าสิบเหรียญก็เท่ากับเอาห้าคูณเข้าไปนะครับสั่งไปที่น้องนาได้เลยเนาะ สั่งไปที่น้องนาได้เลยนะจ๊ะ อาจุ๋มกำลังโปรโมท
ให้ติดตามรอได้เลย
อ่ารอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปขอด้านในนะครับ
เพราะระหว่างที่จุดธงจุดธูปอีกต้องรอแป๊บหนึ่ง
อ่าโอเคจ้ารอรอนะเดี๋ยวกลับมาใหม่รอนะทุกคนเดี๋ยวกลับมาใหม่